คำเตือนวีดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมกลับมาอยู่กับประหยัดคนเดิม เพิ่มเติมก็สล็อต Candy Bus เหมือนเดิมเลย Candy Bus นี่อัดไปแล้วกี่คลิปวะเนี่ย คลิปที่สามไงยืนยันเขาเรียกอะไรยืนยันความ ความแตกแล้วกันความแม่นความแม่นอะไรงี้หาก่อนอยู่ไหนวะเนี่ยค่าย พี จี นะ Candy Bus เนี่ย ภาพสวยหมดอะค่าย พี จี อ่าสล็อตตัวอื่นก็มีนะดูก่อนของ เว็บ hafa ห้าห้า อ่า ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเพจเราอ่า อันนี้อะไรวะจอห์นนี่ทูเดอะวีดก็มีนะเออแต่ตอนนี้ Candy Bus อยู่ไหนวะ อ่าเจอละ Candy Bus ผมชอบนี้สุดแหละแม่งแตกง่ายดี แม่งลูกเล่นเยอะด้วยล้างกระดงกระดานทีคูณสิบอะไรเงี้ยโอ้โหสุดยอด โหลดแป๊บนึงโหลดแป๊บนึง สีสวยนะ Candy Bus เนี่ยเล่นในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะโทรศัพท์มือถือก็อ๋อล้มเหลวดีโหลดใหม่ อ่าโทรศัพท์มือถือก็สวยนะ โทรศัพท์มือถือก็เล่นได้เหมือนกันวันนี้เตรียมงบมาแค่ห้าร้อยเองอ่าจะจะได้รู้ว่า มันเขาเรียกอะไรนะ มันจะได้หรือมันจะเสียภายในห้าร้อยเราจะกดมาเท่าไหร่แล้วแต่คนจะมีตั้งแต่สี่บาทแปดบาทสิบสองบาทแต่ผมมาสิบสองบาทเลยเพิ่มความไว เออเพิ่มความไว เราจะกดกันไปที่ห้าสิบตามันจะทั่วๆกันไป หรือไม่เอาเทอร์โบดีป่ะไม่เอาเทอร์โบดีกว่าเราจะช้าได้พ้าได้งามเออ ไอ้ ปึ๊บ อ่าไม้แรกเอากูซะแล้ว เฮ้ยสองไม้ถัดไป ไม้ถัดไป เฮ้ยยังอยู่ ใครบอกไม่ได้ล่ะเอ้ยยังมีจรวดอยู่เอ้ย ไม่ต่อเนื่องว่ะต้องต่อเนื่องมาเลย ก็กดเดิมเลย scatter สี่ตัว สี่หรือสามวะ สี่ดิ นะ เอ้ยสามเอ้ยเฮียเอ้ย สามแล้วกันเอ้ยประมาณนั้น เดี๋ยวก็รู้ว่าเข้ากี่ตัวเอ้ยยังอยู่ อ้าวยังอยู่ อีกตัวต้องมาแหละ ชั่วโมงเนี้ย ปึ๊บ เฮียอ๋อยังอยู่ยังอยู่ ถึงตังยังอยู่ตังยังอยู่เท่าเดิม เราจะมาในวลีเล่นยังไงให้เท่าทุนก็ได้ เคยว่าเล่นแม่งเล่นชั่วโมงเลยก็เท่าเดิมไอ้เหี้ย นะก็อย่าไปเล่นนานยิ่งเล่นนานยิ่งแบบความคิดเรายิ่งเขาเรียกอะไรอยู่ที่เดิมมันจะทำให้เราเสียอย่าไปเล่นนาน ข้อคิดเล็กๆน้อยๆ เกือบสวยนะสีเรียงมาสวยนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย อีกตัวนึง ปึ๊บ ปึ๊บเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยอีกเหี้ย อีกแล้วไปไหนวะคุกเว้ย ให้ความหวังแล้วก็จากไปอีกแล้ว เย้ เตรียมงบมาห้าร้อยสิบบาทอะดูนะ เดี๋ยวตั้งแคมเปญก็ได้วันนี้เล่นยังไงให้เท่าทุน <laughs> เดี๋ยวก็รู้กัน จะเท่าทุนหรือจะเขาเรียกอะไรนะได้กำไรอ่า เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เขาจะเข้า scatter แล้วกันเข้า scatter รอบนึงเราไปเลยไม่เข้าเราจะกดจนกว่าจะเข้าอ่ะ อ่ามันก็ทดหัวอย่างนี้แหละตังค์อ่ะ เออจะได้รู้ไปเลย โอ้โหเสียวดิเสียวดิ ยังอยู่กับอีกยี่สิบตายี่สิบสามตา <coughs> ได้ลุ้นกันไปได้ช็อตหนึ่ง นี่จะบอกนะมาช็อตเดียว อืม โหสีเลี้ยงไม่สวยเลยว่ะ ถ้าสีเลี้ยงสวยมันจะมีโอกาสเข้าเยอะหน่อยไหลจังหวะไหล อ่า เฮ้ย มันจะกระจายเกินเกินไปแล้วไปสองเออยังอยู่ยังอยู่ อ่า เขียวสวย ม่วงม่วงมหาการไม่เอาเลย ปึ๊บโอ้โหสวยอยู่ ระเบิด ระเบิดไปทิ้ง โอ้โหไม่ต่อเนื่อง ถ้าต่อเนื่องจะสวยมากเลยมันจะมีโอกาสที่ scatter หล่นมาไง เออ scatter ไปไหนหมดเนี่ยตอนนี้ อืม มาหนึ่ง โอ้ยยังอยู่สีฟ้าโอ้ยสีฟ้าต้องมาแล้วอือหือ เออธรรมธรรมดาตังลดไปร้อยห้าสิบเสียงก็จะอ่อยๆหน่อย <laughs> ใครเสียตังค์แล้วเสียงแข็งมั้งวะอ่ายังอยู่เรายังอยู่เราจนกว่าจะเข้า scatter เราไปอีกห้าสิบตาเออสิบสองบาทนี่แหละ ต้องเข้าสักตาแหละ มันรวมแล้วตานี่ก็เป็นเท่าไหร่วะห้าสิบไอ้ห้าสิบก็เป็นร้อยนะ จะได้รู้เลยว่าร้อยตาจะเข้าหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยตังจะถึงหรือเปล่า เฮ้ยยังอยู่สีฟ้าไหมอือหือ อ่ะสวยอยู่สีฟ้าต้องมาละแม่นแม่นโอ้โหสวย ต่อเนื่องไหมอือหืออ่าหัวใจยังได้เยอะอยู่สามสิบหกบาท โอ้โหจบแค่นี้ อ่า ไปไหนแล้ว scatter ไปไหนไม่หล่นมาให้สักตัวเลย จะหลวดอยู่ ปึ๊บ อื้อหือหล่นสีที่หล่นมาไม่สวยถ้าสีหล่นมาเป็นสีเดียวกันหมดเนี่ยโอ้โหจะสวยจัดเลย อืม scatter ไม่มาเยี่ยมเยียนกันบ้างเลยวะไอ้เหี้ยหนาวอีกแล้วมั้งไง เอ้ย หนาวอีกแล้วจะรู้ไปเลยร้อยตามจะแตกหรือเปล่า โอ้โห มาตัวเนี้ย ยังอยู่ โอ้โห ไม่หล่นมาจากครั้งที่แล้วมั้งวะ ไปไหนนะ อื้อหือ สีมันกระจายกันเกินไป จะหล่นว่าไง เนี่ยถ้าหล่นมาปุ๊บ สีเดียวกันเนี่ยจะสวยอย่างเงี้ย สีฟ้า อื้อหือ ถ้าสีฟ้าหล่นมานะ อ่า อย่างนี้ยังได้อยู่ ต่อเนื่องไหมล่ะ ต่อเนื่องสิ โอ้โห มันยังแยกกัน ระเบิดก่อน จรวดตาม scatter มาหนึ่ง โอ้โห อย่างนี้หล่นมาอีกหนึ่ง อื้อหือ เฮีย ลุ้น ลุ้นอะไรวะเนี่ย แต่ scatter เริ่มมานะ ปึ๊บ ปึ๊บ สีเขียวไหม โอ้โห เฮีย สีสวยนะ อ่า สีกระจายกันเกินไป ได้แคมเปญแล้วเนี่ย เล่นยังไงเท่าทุนกู <laughs> สามร้อยกดได้นานนะเนี่ย สามร้อยห้าร้อยกดได้นาน กดได้ไปร้อยตาเลยเป็นไง โอ้โห สองตัว มารัวๆ ตึงตึง แหม กึ้น แหม ไม่มา สวยหนึ่งแล้ว มาแล้วหนึ่ง ตัวที่สองว่าไง สองตัวหล่นมาพร้อมกันเลย โอ้โห มาตัวเดียวเยี่ย เฮ้ย ยังยัง ยังอยู่ ยังอยู่ อยู่ยาวเราอะ ห้า ห้าร้อยเราอยู่ยาวอยู่แล้ว อื้อหือ หล่นมาพร้อมกันทีสามตัวดิ เฮ้ย ไอเนี่ยสีเดียวกันยังได้อยู่ อื้อหือ ไอ้เหี้ยสีฟ้า เอ้ย โอ้โห ก็ไม่มีอะไรต่อเนื่องเลยนะ สีมันต้องใกล้เคียงกัน เล่นยังไงให้เท่าทุน ได้แล้ววันนี้กูเฮ้ย อึด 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 อื้อหือ เหี้ย ให้กูลุ้นทำไมเนี่ย <laughs> ลุ้นไปเพื่ออะไรเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าทำมาเพื่ออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยลงมาให้ไม่ลุ้นเลยจะดีกว่าเนี่ย อ่า ยังอยู่ตัวแรกมาแล้ว ตัวที่สองว่าไง หล่นก่อน ตัวที่สอง สอง อื้อหือ ไอ้เหี้ยไม่มาว่ะ ถ้าจะหลวดมาตัวเดียวนี่ลุ้นลำบาก ไปต่อเลยอีกห้าสิบตา สองร้อยเนี่ยได้อีกห้าสิบตา เชื่อดิ อ่า เป็นไง สวยดิ ค่อยๆไหล ค่อยๆ อื้อหือ ลูกโป่งอยู่ ค่อยๆไหล อ่า ยังอยู่ สีฟ้า อื้อหือ scatter ไปไหนหมดเนี่ย ปึ๊บ โอเค โอ้ยอ่าอ่าอย่าบอกนะว่าเฮ้ยสวยดิอย่างเงี้ยล้างกระดานสักรอบดิ scatter ตัวที่สองอะตอนเนี้ย โอ้โหยังยัง ล้างกันเกือบล้างกระดานแหละ อ๋อยังอยู่ ไปไหนเนี่ย scatter เนี่ย จรวด ไอ้เหี้ย เกือบสวยนะอย่างเงี้ยเกือบสวย อ่ายังอยู่เขาเรียกยังอยู่ในวงโคจร ว่าไง เออไม่เข้าเลยเว้ยแต่ก็ได้ข้างนอกอะสวยอยู่สีฟ้าไหมสวยดิ โอ้โหไม่ติดกัน อ่ะติดตรงนี้แหละหล่นมายาวๆ เออได้อยู่ล้างกระดานเฉย อ่าล้างกระดานข้างนอกก็ได้อย่างเงี้ย แต่ข้างในจะดีกว่าโอ้สวยข้างในจะเป็นคูณสิบนะข้างนอกจะเป็นเออสองตัวแล้วอีกตัวนึง ให้กูหน่อยเถอะกึดสวย <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นไงข้างนอกกันดิยังไม่เข้า free spin เนี่ยเออข้างนอกเป็นไงไหลยาวๆ บอกแล้วสองร้อยก็อยู่ยาว ข้างนอกได้อะไรสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาท เข้า free spin มาสิบตัวนะข้างในถ้าระวันแตกนี่ก็จะเป็นคูณสองหมดเลยถ้าล้างกระดานจะคูณสิบ ขอล้างกระดานข้างในสักที โอ้โหมันจะยาวเกินไปแล้วเฮ้ย <laughs> ห้าตาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย สวยค่อยๆไปค่อยๆไปลูก ขอสีส้มหน่อย สีส้มหล่นมา โอ้ยยังอยู่สีส้มหล่นตัวนึง ตัวนึง โอ้ยยังอยู่ เฮีย ข้างนอกได้เยอะกว่าอีกไอ้สัตว์เอ้ย ข้างในไหลยาวๆสีม่วง ปึ๊บ โอ้โห ถือยังได้นะจังหวะก็ได้จังหวะสุดยอดเลย โอ้โหเข้าโครงการเลยเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเราเนี่ย <laughs> พอพอพอ เป็นไงเมื่อกี้ลงไปถึงจุดต่ำต้อยนะต่ำต้อย <laughs> เขาเรียกอะไรต่ำเตี้ยเฮียดินสองร้อยเราก็กดได้ไม้สิบสองบาทเป็นไง มันอยู่ยาว Candy Bus อ่ะมันจะหมดอยากแต่ถ้ารู้จักได้ได้แล้วก็พออ่าได้ก็พอไป วันนี้ก็เข้าโครงการแล้วแหละเตรียมมาห้าร้อยสิบบาทได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย อ่าสามร้อยหกสิบค่าแรงขั้นต่ำพอดีอ่ะสามร้อยหกสิบตอนเนี้ย <laughs> ขอลาไปก่อนนะฝากกันด้วย Candy Bus Candy Bus ไปแล้วบ๊ายบาย